ตื่นลม วันนี้มาตอนเช้าก็มาตอนเย็นก็มา พอดีเลยได้ถ่ายรูป และใบไม้ก็ร่วงเต็มเลยนะ จะได้กวาดใบไม้แล้วนะเขาตื่นลม นะเคลียร์กันแล้ว มา3ตัวนี่ตัวเล็กนี่ตัวเล็กนี่โตแล้วเนี่ย แปลกนะกวางนะเขาใช้เท้าเขี่ยกันเนาะ เขาก็ไปเลยนะ ออกเลยเห็นไหม เดินเท้าเขี่ยออก เมื่อเช้าก็มาหลายตัวอยู่แต่ว่าทำโน่นทำนี่อยู่ไม่เห็นเขามา พอเห็นเขานี่คือเขาแตกกระจายกันไปหมดแล้ว เหลือไม่กี่ตัว ตอนนี้ก็เลย พอดีเห็นมาก็รีบถ่ายซะ เพราะว่าไม่อยู่บ้านอาทิตย์หนึ่งเนาะ ไม่อยู่บ้านอาทิตย์หนึ่ง ก็ไม่มีใครเก็บ แอปเปิลเก็บสาลี่ให้กิน นึกว่าเขาจะลงไปข้างล่างแล้วนะ เขาพอเรากลับมาเรามาเก็บให้อีกก็ยังมาอีก เพราะว่าอากาศมันเย็นตอน เนี่ยนึกว่าเขาจะย้ายที่แล้วจะลงไปอยู่ ข้างล่างแล้ว เนี่ย ดูใบไม้ ใบไม้ร่วงเต็มเลยนนข้างบนก็ เริ่มเปลี่ยนสี บนต้นก็เริ่มเปลี่ยนสี แล้วก็ลงมาข้างล่างเนี่ยกองอยู่กับพื้นนี่ทีนี้ แสงแดดมากระทบอ่ะดูสิสวย แสงแดดมากระทบ ไอ้เนี่ยเราเก็บตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละไอ้สาลี่วันนี้เราไม่ได้ออกไป เพราะว่ามัน ฝน มันมีฝนแล้วก็มีแดดมีฝนมีแดดอยู่ไง เลยไม่ได้ออกไปแต่ตอนนี้เนี่ยลม ถ้าลมเขาตื่นลมนะ กวางเห็นไหมเขาตื่นลม ลมพัดใบไม้ให้ร่วงอ่ะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าไม่มีฝนก็คงได้ไปกวาดออกจาก หน้าบ้านอ่ะ เพราะว่าถ้าไม่กวาดไม่ได้นะ มันจะทำให้หญ้ามันตาย เพราะว่ามันทับถมหญ้าอยู่ เนี่ยหญ้าหน้าบ้านเนี่ย ดู มีลมไง ก็เลยพากันยืนแบบ ตื่นลมว่างั้นเถอะ ชมไป เดี๋ยวแอปเปิลก็เริ่มที่จะ มีอยู่แต่ว่าไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะแต่ว่าก็มีพอได้เก็บอยู่ ยังเหลืออยู่ว่างั้นเถอะ เนี่ย ดู ตัวเขาดิ ขนเขาอ่ะ ในช่วงหน้าหนาวเขาจะเปลี่ยนนะขนเขา เพราะว่ามันจะทำให้แบบ เพิ่มทำความอบอุ่นให้เขาอ่ะดู ลมพัด ดู ลมพัดใบไม้ร่วง ไอ้พวกนั้นก็ตื่นลมด้วย นี่ ตื่นลมนะ ลมมานี่คือพากันไม่กินเลยอ่ะ ตื่นลม ตัวเล็กนี่โตแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ตัวเล็กแล้วโตแล้วเริ่มโตแล้ว แสดงว่าจะมีตัวอื่นมานะเนี่ย ยืนมองกันนี่ดู ไอ้ใบไม้สีทอง กระทบกับแสงแดด สวยเชียว นะ ยืนเลย บนต้นก็สวยนะช่วงนี้ใบไม้อ่ะ เนี่ย ดูตรงนู้นน่ะเห็นไหม ใบไม้สีทองนู่นนะ สวย ช่วงนี้สวยนู่น สวยเลยช่วงนี้ วิว เนี่ย ลมไปแล้ว ลมไปแล้วกลับมากินอีกแล้ว กลับกินอีกแล้ว เพราะว่าลมหยุดว่างั้นเถอะ ดู เคลียร์เขาออก เคลียร์นางออกนางเข้าไม่ได้ ไปแล้วทีนี้ เดินมาแล้ว เพราะว่าโดนเขาไล่ มองนะ ดูผิวเขาไป ขนเขาจะเป็นสีดำ เพราะว่าเขาเปลี่ยนไงเปลี่ยนฤดูกาล ไปแล้ว เหลือแต่แม่กับลูกทีนี้ ไอ้ตัวนี้ไปแล้ว นะ เหลือแม่กับลูก ห่วงเขาไม่ยอมให้เขากินด้วย ตัวลูกตัวเล็กอ่ะเป็นตัวผู้นะ เห็นเขา เป็นตุ่มขึ้นเล็กๆห่วงเขาแล้วก็ ไล่เขาหนีไปแล้ว ตัวเองก็ไม่กินเหมือนกันแล้วไปละ ไปแล้วนะ ไล่เขาหนีไปแล้วก็ตัวเองก็ไป เหลือแต่ตัวเล็กเลยทีนี้ กินสบายเลย เดี๋ยวก็ตามแม่ไป ตัวเล็กอะ ดูตื่นลม เขาตื่นลม ตื่นลมให้จะไปแล้ว ยินเสียงลม นะ อุ้ยจำเลย <laughs> ตื่นลม โอ้ตัวหนึ่งมันนั่งเดินอยู่ฝั่งนี้นี่ ตัวที่ออกไปมาก่อนน่ะ เดี๋ยวก็กลับมากินเพราะว่าตัวนั้นไปแล้ว ตัวที่ไล่เขาไปแล้ว ดูจะทำยังไง ตื่นลมไปยืนอยู่นู่นน่ะ จะกลับไหมจะกลับมากินไหม จะกลับเลยไม่กลับยืนอยู่นั่น เขาสวยนะพูดถึงอ่ะ นี่หูเขา มองแล้วก็มอง ไปละ เริ่มจะไปละโอ้ไม่ไปเว้ย ยังกลับมากิน ยังกลับมาอยู่ กินต่อ ตื่นลม กินต่อกินต่อ เพราะว่าช่วงนี้มันจะชอบลมนะลมมาอีกแล้วตื่นอีกแล้ว เพราะว่ามัน มีฝนแล้วมันก็เข้าหน้าหนาวมันจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าใบไม้สวยๆ ดูใบไม้ กระทบกับแสงแดด สีทองเต็มพื้นเลย นั่นเลย ตื่นแล้วไปแล้ว จะเดินแล้ว น่ะ เดินแล้วตามแม่ไปแล้ว นั่นเลย โอเค